แม่แม่สิตำส้มมาเนี่ย กูแม่
ตำแกง
ใส่แกงเห็ด
ตำใส่แกง สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
แม่ นางจันพี่น้องนางจันเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิมา เอ่อเป็นแม่ครัวหนึ่งมื้อเพิ่นน่ะ จะเฮ็ดหยังอะน่ะ
ตำพริก
เออ เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ก็คือ เฮาสิมาแกงเฮ็ดโอ้ยเบิ่งพุ่นเหี้ยอยู่บ่ได้เบิ่ง
เอามือปิดไว้ตำตำ
แม่ก็มันหีกูเต๋
เออเอามือปิด
แห้งๆตำตรงๆตำลงตรงๆ
สบายดีเถื่อเด้อพี่น้องอ่าเฮาสิมาแกงเฮ็ดเนาะเฮ็ดอ่า
เอ้ยหมดอันนี้มันมาน้ำเมียงละขนมข้าวต้มจากกัน
ขนม เฮ็ดสาวนากับอ่าแม่ กับแม่เนาะเพิ่นหามา มาแกงพี่น้องนี่แหละเฮ็ดก็อยู่ที่ดอน <laughs> นี่แหละพี่น้องนี่เด้ดอนข้างตัวนี้เนาะ เฮ็ดดินเฮ็ดละโงกพี่น้อง
หลอกเลาะแก้มหัว
สาวนางใดมาเกือบ เกือบกระตาหนึ่งพุ่นแล้วเนาะเฮ็ดดินเนาะ กำลังออกพี่น้องเนาะพอดียังแข็งๆแข็งๆอะนะเฮ็ดดินหลายเลยพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นเลาะในนี่ในค้างหัวค้างหัวเจ้าของนี่แหละพี่น้อง ไหลมาลายพี่น้อง
ทำไมมันแหลกๆวะแม่
ก็เลยสิแกงเฮ็ดตอนเที่ยงพี่น้องมาเบิ่งนี่ มีเฮ็ดละโงกเฮ็ดดิน เฮ็ดโพนเฮ็ดอ่าเพิง สี่เฮ็ดแล้วเนาะ เฮ็ดหยังอีกวะ เฮ็ดอันนั้นก็มีเด้นี่
ค่ะ
เฮ็ดไตไก่ เออเฮ็ดศาสตร์ก็มีพี่น้องนี่แต่สิคมเฮ็ดศาสตร์ เฮ็ดศาสตร์เฮ็ดเพิงมันจะคมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาหน้าเนาะพี่น้องเนาะออกมา มุ่งเทียงพี่น้องมาปูเทียงมุ่งเทียงเนาะ Khamseng ก็ขึ้นไปมุ่งหาก็ลงมาพี่น้อง มันบ่แล้วซ้ำพี่น้องเนาะ กะบ่พอพี่น้องตะปูเบิดพี่น้องเอ้ย คิดว่ามันสิพอเนาะ ตะปูอ่า ร้อยกว่าดอกยังบ่พอ
ไปไฟหลังจับออกมานะ
อิหยัง
ไปไฟ
กับไฟ เอ้า
สบายดีพี่น้อง
อืมจะเฮ็ดหยังจ๊ะ
นอน
อืม
รับเป็นที่เรียบร้อย
รับเลยพี่น้อง
คนที่ดื้อที่สุด
ผู้ดังไพ่ก็มาดังทางนี้เนาะ ดังใส่กะลางพูดบางพูดก็ได้มาดังดังใส่ทางเนื้อมัน
คิดว่าล่มสิ
เนื้อล่ม
ไปแต่ไส
อืม งานหน่อยพี่น้องนี่ก็ซื้อมาพี่น้องทงสิบห้าพันพี่น้องเนาะ กันในท่านก็เมื่อตอนแรกก็ขายพี่น้องเนาะ ขายกระทงเสาหา บ่แล้วขายแถวนี้เฮา นี่พี่น้อง ออกมาจากคนวะสองสี่หกเจ็ดคนไปเลยทั้งแม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ก็ไปเข้าป่าอีกเลยพี่น้อง เข้าป่าไปหาเฮ็ดต่ออีกเลยพี่น้อง Khamseng ก็ไปซื้อผ้ากะตี้มาเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะ ผ้ากะตี้กำลังกะสีพี่น้องอันนี้อันนี้ผ้ากะตี้เนาะ ลังกะสีซื้อมา แปดแผ่นพี่น้องบ่พอเนาะยังบ่พอตัวลบอะไรพี่น้องเนาะอันนี้ เทียงใหม่เฮาพี่น้อง เดี๋ยวเทียงเก่าเฮาบ่แล้วเฮาสิพาไปเบิ่งพูนอยู่พุ่นพี่น้องเทียงเก่า นี่เทียงใหม่เนาะ ผ้ากะตี้ก็ซื้อมาเก่าแผ่นพี่น้องเนาะ แผ่นหนึ่งสี่สิบห้าพันพี่น้อง ร่วมกันกับอ่าลังกะซีกับ ผ้ากะตี้นี่เนาะ ก็ตกอยู่แสนเจ็ดแสนเจ็ดแสนเศร้าพี่น้อง
แกงเห็ดหมวยบ่
ทั้งตะปู
แกงเห็ดหมวยเลย
แกงเห็ดรวม อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เนาะ ม่วนพี่น้องเนาะร่มเย็น แต่ว่าเที่ยงเฮามันยังบ่แล้วเทื่อพี่น้องเด้อ ยังอ่า
ไหวไหมคะ
ยังตัวปูนี่ก็ขาดพี่น้องเนาะเฮาต้อง เอาไม้แป้นมาต่อใหม่พี่น้องมีอยู่เนาะไม้แป้นเฮาก็มีเนาะพี่น้อง
ตัดออกว่าสุดบาง
อืมตัดออกตัดออกเพียงใหม่ตัวนี้แล้วก็ต่อ เนาะพี่น้อง เอ็ม พี สาม เฮาก็เอามาพี่น้อง เปิดฟังเพลงอยู่ไห้อยู่หน้าเฮา อยากให้มันแล้วพี่น้องเนาะสิได้ออกมานอนให้นอนหน้าพี่น้อง สบายฝนตกฝน ลมกะ ยังกบยังเขียดพี่น้อง ม่วนไปอีกอย่างเนาะ
ก็ขี้เกียจครับ
ฉันนะพี่ว่าสีเก่าพร้อมทำไมกัน
ไปโค้งให้กู
<laughs>
เออเดี๋ยวมันโปกมันโปกตา
ฝนตกแล้วออกมาหากินกบกินเขียดด้วยพี่น้อง แกงเห็ดพี่น้อง ถ้าเบิ่งแม่ใหญ่สิมาพี่น้อง ว่าเราสิมาทันหรือบ่ทันได้ไปแล้วโป้ ก็คือวันเสาร์นี่เพิ่นไปตั้งแต่ห้าโมงเนาะ ห้าโมงตรงพี่น้อง พอดีแจ้งพอดีนะ เพิ่นออกไปแต่บ้านพุ่นแหละเลาะมาคือสิมาฮอดหน้าพี่น้องเขาว่าฮะ
แค่เบืองนะ
ฮอดนี่ดิ
อืม
หน้าอร่อย
น้ำก็ลง เลาะแล้วก็เข้าเมื่อบ้านคืนพี่น้องเนาะเข้าเมื่อบ้านคืนหมูสอนออกมาอีกพี่น้องสอนออกมาฮอดหน้านี่ลงแต่รถไปอีกพี่น้อง <laughs> โอ้จะเป็นเรามักไปอีกนี่ ไปอีกแล้วพี่น้องถ้าเบิ่งนี่จะหน่อยสิ จะโดนไปอีกสิได้มานี่พี่น้อง ได้เลย อืมพี่น้องโอ้ แกงเห็ดเฮา กับเทียงใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิแอมพากะตี้พุ่นแหล้วพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้แอมเทื่อดอกยังทาใหม่อีกเนาะ บ่มีจักปาดพี่น้องบ่มีแนวเลื่อยเนาะ เราต้องปาดไม้เส้นตีข้างนั้นแล้วก็เอาพากะตี้ขึ้นพี่น้อง พากะตี้ขึ้นเนาะ ตะ ตะปูซิบน้ำบัดนี้ ขี่รถไถมาพี่น้องพาน้องรัดออกมาหน้ามานี่ คอยออกมาอะไรยานเพิ่นอยู่บ้านยานเพิ่นบ่มีหมู่นะอยู่ผู้เดียวก็เลยพาเพิ่นออกมานำเนาะ ตอนแรกก็เข้าไปพี่น้องก็ไปเป่าไปกินหญ้าอีก กินเสากินแรงพี่น้องเป่าเสาเป่าแรง อืม แม่ย่าน้อยนอนคักพี่น้อง
เอาสุดละอันนี้เนาะ เอาซ้ายหัวไป
ไปบ่หาเห็ด
อืม
ฮะ ไปบ่หาเห็ดจัน
ปลา
ไปบ่เห็นบ่ รัดได้ไปบ่
จะบอกเป็นวินกลาง
นี่เด้ดิสิกลางหยังหยังมัน
มันจะมีอยู่นั่น
มีไปใส่
ก็มัวไป มันจะไปใส่
มาหาไผสิเอาไป
มัวมาหาดิ
อืมหมอมาดอก
เฮ็ดดินดอดสาดหน้าเฮาคุณแล้ว หน้าตัวน่ะโธ่
เฮ็ดเองด้วยนะ
เจ้าโหเทียง
นี่
บัดแพ้วไฟบ่ใหม่เพิ่นแนมบ่เห็นบ่หรือว่ามันบ่ออก
นี่นั่นนี่ไผบ่ใหม่ก็ออกลาย
แพ้วไฟใหม่อันค้ำพ่นคืนพ่นคืนแนมแบบพูนพูนพูนละ
มันก็เห็นนั่น
มันหยะเป็นอันนั้นขึ้นเลย
แนวมันแป้นแล้วบ่
นั่นได้จ้ะวะ
นี่นี่โฮมจานนะโตโต้ถ้าโฮมจานนะลายแท้ๆพี่น้อง
นั่นจะว่าบ่ได้มีปกติในหารบ่ได้พอดอก
เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งพี่น้อง
เอาไผ่เอาเอาอันนี้กับไผ่ไปจูดนำ
เก้อบัดสิอันน่ะพ้นจากจูดมันเหาะ
อีซุปเปอร์ทีเรียบร้อย หมด เสร็จก่อนเช้านะ
<laughs> อูดอันเนี้ยพี่น้อง
เยอะเยอะเยอะ
แม่ตัวตัวนี้
มันเริ่มเข้า
ไม่เอาอ่ะ บ้านเราขับ
มาลายถ้วย
โอ้ย
มาพี่น้องแกงเห็ดเนาะ ตอนตอนตอนเที่ยง
มากินข้าวเด้อพี่น้องข้าวอยู่เที่ยงหน้า
ยั่วๆ แกงเห็ดรวมพี่น้อง
อะ เอาเย็นก็สิไปนอนกองกัน เอาจำดาบ
ใช่ไว้ ใช่ไว้ เขาแดงมัน
เขาเรียกว่าเตรียมควบคุม
แช่ไว้
คุมคุมคุมมาคุมมั่ง
คือกินก้อนสินะ
หึ หัวมันจะไปทา
เดี๋ยวว่า
คนมันมี
เดี๋ยวว่าถาม ชิมเนี่ยก็ว่าจะได้บวงนะ
เออมันแดงแดงแดงไม่จะคุมคุมมันมันลงทั้งมัน
เจ็ดคมมัน เจ็ดคมเนี่ย
ไม่คม
มันสาบ
หอมค่ะ บุษราเอ็มฮู เฮ็ดแบบซึบตรงนี้ยังเลย
บ่ไป
เรือ เรือจูด
บ่ไม่ง่ายไหม
แม่น
นี่พี่น้องรวมคือวาเลย
หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย
อืม จะเคยกินจากบ่เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหยังน่ะ
รัก
อืม บ่จักก็กิน
บ่ไม่ง่ายก็
ก็บ่ได้ดุได้ขุดเพื่อสิ ลมโตเจ้าหัวพอพอแห้ง
ไม่เอื้อมซาเลย
คันเบื่อเฮ็ดนี่ต้องต้องพังดินพุ่นล่ะพี่น้อง แบบบ้านเฮานะ พังดินให้ อ่าดินมันดูดเอาอันน่ะ
แม่เฮ็ดยังนี่แม่
อืมคือโหลดลง
เฮ็ดยังนี่
เฮ็ดขาด
แม่ แม่จานเขาบอกกินละมันขม
เบื่อคมออกไป
ก็คือมันจักแม่ โหว่าใช้ว่าเฮ็ดสามผม
นี่พี่น้อง แม่ก็มาแล้วเนาะ อือ ถามเบิ่ง ลูกไผ่ ถามอาญาเบิ่ง
ได้เฮ็ดจักรตา
บ่มีพอดอกไปคูดแต่หัวเป่งมา
ได้หัวหัวเผาโทงมาพี่น้องจูนกู
เมื่อย
คือมาให้ลาน
บ่อยากไป บ่ได้ไปหอดป่าอะไรอะรอนี่ไปน้ำแคมหน้า
อุย ป้าไว้ให้น้องนำ
ที่แรกมันบ่มีหยังบ่
ใครเคยกินแน่พี่น้อง หัวเผาโทงเนาะ
นี่ช่วงนี้นี่เขาเลาะเฮ็ดออกจาก
กินหยอดอ่อนเนาะมันสิขายแบบ ขายแบบหยอดหยอดเผาหยอดต้านหยอดอิหยังนี่
ก็คือบ่ปอกเลยดิ
มันสิออกแบบหวานๆแล้วก็
ให้ได้จังสองอันสามอัน
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
มันมัน
มันบ่ มันอยู่บ่ คือว่าสิหวานๆหน่อยหนึ่งมันๆเนาะ
หวานน้อยหนึง ดีได้ ดีกระเพาะได้เด้อ
บอกกินเอากินเอาจะเบ้
ต้มหัวมาหั่นใส่กับอันนี้
นี่
จันบ่เคยกินเลยสิกินเด้อ
กับยาเฮาเห็นก้อย
เคย
นอนบ่ได้รับได้กินแล้ว
ยาห้างเสือ
บางคนใส่ออกเลยเด้อ กินแม่อันนี้ฮะ ใครบ่เคยกินบางคนใส่ออกเด้อ บางคนนอนบ่หลับเด้อ ใครบ่เคยกิน
ก็ไม่
ออกไปเรื่อยๆ
เมื่อยพี่น้องเออเฮาอยากไป
อืม
ไปไหวยานบ่ได้ไป บัดไปบ่ได้ละขึ้นฮอด
เกิด
คันพ่วมไหลบื้นไป
เกิด ว่าเจ้าเกิดมาเพื่อย่าง
เออ
อีหยัง
ครับครับ
แน่ เพราะว่าจะสิเยินในคอย
พอใช้กล้องเบิ่ง
เห็นบ่ ก็ว่าจะสิเยินในคอย
เอา
ท่านว่า
บ่
เอา
ท่านว่าพ่อบ้านบ้าน
ฮะ
นำเลยต้นบ้านบ้าน
นั้นวงก็
บ่
พ่อบ้านปั้นก็เกิดมา
เอา
บ่
ที่เจ้าปากเพื่อเว้าอัน เกิดมาบ่ได้เว้าอันนั้นนอนก็บ่หลับ
ไผ
สี่โมงออกไปเว้าเลย
เออ
เครื่องหมูบุญบุญเต็มหมดบาท เรานำไม่อยู่ทั้งนั้น บริสุทธิ์หมู่เครื่องหมูดังหมดบาทหมดเมืองเครื่องจักรเราก็บอกเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปใส่เด้อ ทำมาขี้กันพี่น้อง บ้านเฮา
อ่าผู้มันอยู่ในไสล่ะผู้
อ๋อดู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 
ปักซี่
อยู่ชายแดน
ดูดู
เออ
ชายแดน
มันทันได้เอาเมียได้เนาะ
พม่าชายแดนนี่ยัง
เงิน
เลยปากเสไปทางพูนทางเมือง
แต่เมืองโขง
ทางบ้านเจ้า
เขมร
บ่
อืม
ท่านเอาช่ำ
อืม
เออ
ทหารที่ท่านได้เอาเอาก็ไม่จะออกแล้ว
สามปี สามปีเขาจะให้เอาเขาจะให้มี
เอากลับพุ่นแล้ว
เอาพี่น้องตอนนี้ก็
ครอบครัว
แม่มาแต่
อิหยังว่าที่เขาก็ยังบ่ให้เอา
อ่าเนาะ
สันว่าที่
อ่า
เอาได้เลยเสียวคอยดิ
ทางใหม่เด้
มีแต่ลักเอา
ก็
ที่รักที่แรกเนี่ยเอาได้
แม่เพิ่นมาแต่หาเฮ็ดเนาะก็ได้อยู่
หมู่คอย
ยำมันปางกันเฮ้ยนั่น
บ่สิบดอก
เออ
นะ
ได้อยู่
ได้ประมาณสิบดอกเฮ็ดดิน
นี่ดิ
หอดบ่
กินข้าวนี่ดิ
สองสี่หก หกดอก
เฮาก็สิได้พักผ่อนพี่น้องเนาะสิหาอันนั้นกินพี่น้อง
ไปเป็นหมู่เนาะ
หาเมียงหาชมกินเนาะ พอมะม่วงเฮาก็มีอยู่
ไล่ไปได้มันจะเสีย
สิมาพัน
สิบห้า
เออ
ว่าจะสิขายไล่ไปได้นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แน่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่เนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
อ้ายลุงสิบพันน้องบ่ได้แล้ว
เดียวเห็น